อยากสอบถามหลวงตาว่ามีพระนั่งเอาพระพุทธรูปติดรถมาด้วยหนึ่งองค์และมี 4-5 คนเดินเลี่ยรายบอกบุญเดือนละหลายครั้งทั้งปีหลวงตามีความเห็นว่าเหมาะสมที่ควรทำไหมครับ
ไม่เหมาะสมหรอกนะถ้าใครมี RPG ก็ยิงเข้าไปเลยเนาะ บอกว่าถวาย RPG ว่าไง <laughs> ที่จริงไม่เหมาะสมหรอกพระเราเป็นภิกษุแปลว่าผู้อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นหรอกเนาะพระที่ไปเรียอะไรนะ นั่งรถไป เรียอะไรตามตลาดตามนั้นอย่าว่าจะเหมาะสมเลยเนาะไม่สมควรทำเลย บางทีก็โยมก็รำคาญก็เอาไป เห็นไหมก็ยิ่งไปส่งเสริมอ่ะเนาะ ที่จริงไม่สมควรไม่ต้องไปทำละดีที่สุดเนาะมันไม่เหมาะสมกับสมณสารูปเราบวชมาเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอ มีตามมีตามเกิดเนาะ ไม่ต้องไปเรียอะไรหรอกเนาะสาธุการ